สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วนะจ้าพี่น้องถึงที่หมายอย่างปลอดภัยพ่อพี่น้องอุ๊ยเสียงน้องอิ๋วบ่มีเลยมารถก็คือเป็นหวัดหนักมาก
เย้ <laughs> แมนครับ
เป็นทั้งไอเป็นทั้งหวัดตอนนี้คือไอ
ไอ
<coughs> ขออภัยพ่อพี่น้องด้วยจ้ะเสียงบ่ค่อยมีเลยอ่ะพี่ฟิล์มบรรยายแน่
ครับ
<laughs> มาฮอดที่หมายอย่างปลอดภัยพ่อพี่น้องมามาเบิ่งว่าเราได้อีหยังมาแน่นี่มามามาเปิดอันน้อยนี่ก่อน
หอที่หมายเรียบร้อยนี่แหละครับ นี่บอก
นี่จ้ะ นี
อันนี้ก็สิข่องโปรด
อีกระปูดอง
กับปูดอง
อยากรีวิวอันนี้แฮง ตั้งแต่ไปก็คือคุดสะสมกันหลายมื้อนะจ๊ะพี่น้อง
แมนครับ
แต่ก็เอาดองไว้สองกระปุกโตสดก็มี
คือคืออยู่ ได้สดกับมีได้ดองกับมีเนาะ ที่เดินทางอีกแล้ว
มีหมาจำเฮือนตัวเองบ่ได้เลยจ้ะพี่น้องบ่ยอมเข้าบ้านเลย
<laughs> แมน
จำบ่ได้
นี่
นี่อีกระปูดองเนี่ยอยากรีวิวอันนี้แหละอืม ค่ะขนาดตั้งแต่ไปก็คือคุดดองสะสมกันไว้พ่อพี่น้องได้สองกระปุกเต็มๆอ่ะเปิดแค่นี้แหละให้พ่อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้ข้าวปุ้นจากนครพนมนะจ๊ะ แม่ติ๊กฝากมาให้ สองกิโล
สองกิโลกินลงไป
เดี๋ยวซัวเดี๋ยวซัวกินกับปลาตุ๋ม มาอันนี้ก็คือกระสอบสีเขียวนี่ก็เป็นกระสอบจากนครพนมเหมือนกัน
มีกระสอบเนาะ เอามันใกล้ๆเอาใกล้ๆ
ขออภัยด้วยจ้าพี่น้องเสียงก็สิบ่ค่อยมีบันไดละกะ ไอพ่อง
นี่โอ้ ยังนี่
หวด
หวด
น้องอิ๋วซื้อเองอันเนี้ยเปิดเบิ้ง หวดน้อย
หวดน้อยหวดขาด
พอดีเลยพอดีต่อแต่สองคน
โอ้
หนังเค็ม
หนังเค็มก็มี
อันนี้หนังเค็ม
ยัง
ข้าวคั่ว
คั่วหดเข่าเนาะ นี่จ้ะ
เบิ่งหัวน้อยน้องอิ๋ว ต่อแต่แอะคักพอดีหนึ่งกินสองคนพ่อพี่น้องน้อ
<laughs>
ยๆนี่น่ารักขนาด โอ้
โอ้เผ็ด
อันนี้พริกจากสาวต๊อกด้วยจ้ะเอามาฝากป้าตุ๋มอุ้ย
เผ็ดหลาย
เอามาจามกินกับข้าวปุ้นเนาะนี่จ้ะ พริกพริกสดๆจากสวนสาวต๊อก
สดจากสวนเลย นี่
เฮ็ดกระตันหรือว่าเฮ็ดหูหนู
พริกแห้งแล้วก็รสดี คะนอเนาะ
พริกแห้งกับมะขามเปียก
ยังล่ะ
โอ้อันนี้น้ำปลาแดกเอามาเอามาเปิดเบิ่ง
น้ำปลาแดก <laughs>
ในทั้งหมดจะขวด น้องอยู่สั่งไปสิบขวด น้ำปลาแดกต้มอันซาวข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง สั่งส่งตรงจากร้าน เดินทางอย่างถึงบ้านอย่างปลอดภัย
กว่าจะถึง
กว่าจะถึงก็เมื่อยตูดกันอยู่เหมือนกันเผื่อเพิ่นเลาะส่งคนนำเลยจ้ะ
แมนครับ <laughs> เอ้
เด้ ตัวข้าวปุ้นจ้ะพอดีเลยนี่เรามีข้าวปุ้นมาพร้อม
สัวสัวเลยเนาะ
มาฮอดกะเอ่อทำความสะอาดภายในบ้านจ้ะพ่อพี่น้องเฮาบ่อยู่ประมาณสองเดือนเนาะโอ้ยเบิ่งก็บ่ได้แล้วก็หนูกัดสายฟงสายไฟขาดเบิด
สองเดือน แมน
ที่จะมาฮอดกับพากันฟ้าวปัดกวาดเช็ดถูจังสิโอเคได้ขนาดนี้เดี๋ยวสิถูอีกรอบนึงอยู่ดอกจ้ะ อันนี้กระสอบจากสารคามอันนี้
สารคาม
ทำดู แต่ว่ากระสอบจากสารคามในหลายๆคนก็หู้แล้วแหละนะจ๊ะว่าตอนที่น้องอิ๋วยิบใส่กับถ่ายอยู่
แมนครับ
<coughs> ขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องน้องอิ๋วไออีกแต่อยากถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้สมปลาแม่ภาพ
สมปลาสมปลา
สมปลา
อุ้ยสั่งมาบักหลาย
นี่อันนี้ผักปู
ผักปูอันนี้กับผักคือกัน
ผักปูก่อนนี่แล้วก็หอมแดงเนาะบ่ต้องเอาออกมา
แล้วหอมแดง
ไหนเบิ่งดูไม่อย่างนั้นนะอ๋อผักขี้ส้มผักขี้ส้มหรือว่าผักนางขม
แล้วก็
ผักม่วง
ม่วง <laughs> ม่วงเปรี้ยวๆ
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นหอมแดงด้วยจ้ะ
นี่หอมแดง
ครึ่งกระสอบเลย
ดี
หอมแดงล้วนๆแล้วก็ได้เข่าทั้งหมดสี่กระ
เป็นพวงเลย
ที่ว่าสี่กระสอบหรือมันมีอย่างละครึ่ง
แมนครับแมนเลย
สองกระสอบนะจ๊ะแต่ว่าเอสเป็นครึ่งกระสอบแต่ว่ารวมๆแล้วก็เป็นสองกระสอบ ได้ของอยากของกินเต็มไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องได้หวัดได้ไอพร้อมต่างหากคนบ่เคยเป็นหวัดเป็นไอ
แมน
น้องอิ๋ว เป็นหวัดเป็นไอต้อนรับปีใหม่เลยโอ้วันนี้วันวาเลนไทน์ด้วยโอ้ยบ่มีเวลาอัน
วาเลนไทน์นี่เนาะ
Happy Valentine ให้กันเลยอะ เพิ่งมาฮอดแล้วพากันปัดกวาดเงียนเฮือนเอ็ดเวียกตีกะสิเอาไปจัดข้าวจัดของตามพี่น้องคือสิบ่มีเวลาไปฉลองวาเลนไทน์ดอกเฮ้อ บ่มีดอกกุหลาบแล้วเนาะ
ดอกกุหลาบมันแพง
แพงหม่องใด
<laughs>
เฮ้ย
เอาหอมแดงไปก่อนได้บ่
บ่ได้เอาดอกกุหลาบเท่านั้น
<laughs>
ไปหามาเลยเด้อเชอะ
อืม
วันวาเลนไทน์นะพี่น้อง happy วันวาเลนไทน์เด้อสุขสันต์วันวาเลนไทน์
มาหอดวาเลนไทน์ปุ๊บ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เป็นความรักให้กันแบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
นะจีจี้เนาะ
รักไหมจีจี้นะ
จีจี้บอกนี่เบิ่ง
รักไหมจีจี้นะ
เบิ่ง เพิ่นหนักเดี๋ยวเด้นี่เนาะ
อืม
เกือบสิบโลเลยเด้นี่ <laughs> อยู่ถึงรถพวกถอย
ไปใส่ก็ไปนำตลอดนะจ๊ะพ่อพี่น้องเอ้าวันนี้เดี๋ยวสิพากันจัดข้าวจัดของแล้วนะจ๊ะ
แมนครับ
คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะมาอันพาพ่อแม่พี่น้อง รีวิวว่าเราได้อีหยังมาจากทางบ้านแน่ ได้ของอยากของกินหลายบักคักเลยแล้วก็มาอัปเดตข้อมูลถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะจ๊ะพี่น้องคลิปนี้ก็อาจสิเป็นเวลาบ่นานแหน่เพราะว่าน้องอิ๋วรู้สึกบ่ค่อยสบายปานใดสิฟ้าวไปอาบน้ำกินยาแล้วก็พักผ่อนแล้วล่ะจ้ะอ่ะลาพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ